ดูลูกค้าจัดสุดของเราในแต่ละรายการของซ้อกันนะคะในสัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับใครที่มีสร้อยคอสองกษัตริย์อยากจัดคู่กับพัวเพชรแท้ที่สามารถถอดและใส่ได้กับสร้อยเส้นไหนนะคะก็ขอแนะนำเลยค่ะทำแบบนี้ได้อารมณ์แบบสองกษัตริย์แบบรักมากดีมากครอบครัวนี้มาจากนครพนมเลยค่ะตั้งใจมาจัดยกเซตแบบนี้เลยข้อมือมังกร3บาทประดับฝังเพชรพัวเพชรแท้ประดับกับสร้อยคอ2บาทและแหวนน้ำหนัก2บาทแบบจุกๆโอ้โหของแถมแน่นจุกไม่แพ้กันค่ะกันไปกับยังไงไหวคะเนี่ยนครพนมขอบพระคุณมากๆเลยค่ะหรือจะเป็นลูกค้าของเราท่านนี้นะคะมาจัดงานเลี่ยมเลสสวยๆพร้อมเปลี่ยนสายทองแบบปังๆปุริเย่แบบจัดสุดอย่างนี้ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะหรืองานกรอบพระนะคะก็เป็นอะไรที่ลูกค้ามาเลี่ยมกับเราเยอะมากลูกค้าท่านนี้เช่นเดียวกันค่ะกรอบ 90% แบบหน้าร้านแบบพร้อมเปลี่ยนเลยก็สั่งทำขึ้นอีกชิ้นหนึ่งนะคะให้เข้าเซ็ตกันในสไตล์แบบเดียวกันเลยแน่นค่ะสำหรับคุณนกนะคะจัดไปเลยค่ะสั่งทำนะคะปีเสียทองคำแท้ 99.99 จัดแน่นเต็มข้อมือมากแน่นมากเลยค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเลี่ยมเจ้าสวนแน่นๆพร้อมกับกิฟล็อกประดับกับสร้อยคอเส้นจัมโบ้พี่คนนี้ไม่น้อยหน้าค่ะคอน้ำหนัก5บาทพร้อมกับงานเลี่ยมกรอบแบบเก๋ๆลูกค้าดูเสียท่านนี้ออกร้านเราดุดดัง7-Eleven เลยค่ะทุกสัปดาห์จัดทั้งงานเลี่ยมแหวนเลี่ยมเลสและเช่าเลสเช่าแหวนท่านนี้ก็เช่นเดียวกันสร้อยคอประดับห้อยพระ3องค์จะเป็นคนนกที่เป็นต้นตำรับของคนที่มา top spender ของซอมากกว่า30รายการในครั้งเดียวกรอบทองคำสไตล์แบบตลับก็มีให้เหมือนกันค่ะยังคงยืนหนึ่งเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองแท้สูงจริงลูกค้าเช่าแหวนที่หน้าร้านพร้อมมีใบ cer และของที่ระลึกให้กับลูกค้าแบบจัดเต็มแน่นถาดขนาดนี้เลยจ้ะลูกค้าท่านนี้ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ10บาทสร้อยข้อมืองานเลี่ยม3 4 5 6 7 ชิ้นนะคะจัดไปแบบแน่นๆพร้อมเช่าเลทหลวงพ่อรวยไซส์8บาทไปอีกค่ะโอ้โหแน่นมากค่ะสัปดาห์นี้ยังไม่หมดก็ยังมีลูกค้าที่มาจัดสุดกับซออีกค่ะว่าซื้อเท่าไหร่ของแถมจัดไปแบบแน่นๆจุกๆไม่ว่าจะเป็นทองหน้าร้านหรือว่าเช่าวัตถุมงคลหน้าร้านมินิมอลก็มีจัดหนักก็มานะคะทุกท่านได้ของแถมกลับไปบ้านแบบจุใจมากๆค่ะเอาตามที่พี่สบายใจและงบในกระเป๋าที่มีเลยนะคะอย่างท่านนี้ตั้งใจมาเลยนะคะจากชลบุรีมาจัดสร้อยคอนะคะยกเซตกันไปเลยค่ะคนละ1ชิ้นแบบกรุบๆบาท5บาทดูรสมากจะเป็นท่านนี้นะคะน้ำหนัก4บาทแบบตันๆแน่นๆไปเลยค่ะของแถมก็จุใจเช่นเดียวกันนะคะยังค่ะแต่ละท่านก็จะมีงานเลี่ยมสวยๆมาให้ซอได้ดูแลคนละองค์2องค์3องค์4องค์เลือกได้ตามงบของตัวเองอย่างพี่ท่านนี้นะคะผู้พร่ำพำเพลงเอาเส้นนี้แหละ10บาทหัวมังกรปรับได้4องค์หน้า3หลัง1พี่คนนี้ก็4บาทแน่นๆเช่นเดียวกันค่ะส่วนน้องคนนี้นะคะใจเดินทางมาจากฉะเชิงเทราเลยทีเดียวค่ะเอาแหวนหน้าร้านและเลือกเลทพร้อมเช่าที่หน้าร้านพร้อมเปลี่ยนสายทองรับกลับได้เลยคนนี้ก็จัดไปงานเลี่ยมสวยๆคอส่วนสร้อยคอฟิกาโลลายเด่นๆนั้นก็มาจัดกันนะคะยาวสวมคอได้ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่กรุณามาใช้บริการที่ร้านของเราที่ลักษิริคลองหลวงค่ะ